สวัสดีครับผมนิวช่องเกมมะงงทีวีนะครับก็วันนี้จะมาเล่น เกมมินิเกมสุดหันษานะครับก็เล่นกับไอบีสองคนนะครับผมมารับคืนแค่บีคนเดียวเพราะว่ามันว่าคนอื่นไม่สนใจแล้วครับ
ทุกคนเกลียดเราอะ
ช่างแม่งเถอะเราได้เปิดลัคกี้บ็อกกันนะ แล้วสุ่มกันว่าใครจะได้กัน คิดแล้วดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวกูก่อนนะ
ถ้าไม่เสียอื่นต้องขอไปแล้วมันอยู่ที่โรงเรียนเราทำยังไงได้เนาะ
มึงลดเสียงเกมยัง ลดเลยเหี้ยดังประมาณนั้นแหละพอแล้ว เดี๋ยวกดกันนะ
กดเลยเพื่อนเอามึง
ไม่มีเหี้ย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยจะวางทำไม
ทีม ทีม
ตายอะไรแหละ มาทางกูไอ้ กูสองครั้งสองครั้งกดสองครั้ง
แป๊บนี่ขอก่อนตา
เฮ้ย
อย่า
มันอย่า
ตีมันเลยเอาตากูนะตากู
อ่า
ในเนี้ยกูมีหา
กดอีกครั้งนึงกดอีกครั้งนึง โอเคหมดแล้วตากูแล้วครับ
ไม่มีแค่นี้สอง
เฮ้ยบีกูได้แล้ววะ
ได้ได้ชุดกอเพชร
อันนี้อ่ะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หนังวัวเฮีย
หนังหมา ตากูแล้วนะ
ดังเพื่อน
ว้าว
เฮ้ยลองกดดูก็เอาดูกดดูกดดูเอา
4 5
ตากูแล้วเพื่อน
ได้แหละ
ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
เรามาตกเบ็ดกันเถอะ
ไหนดูดิไม่มีแล้วเหี้ยตามมึงละ โชคดีมากเลยเพื่อน
ฟังอยู่
ตากูแล้วเพื่อน
เห็นแต่ นี่คือด้วยเลย
คืออะไรวะ อ๋อได้คุกกี้
จะตายเหี้ย
คุกกี้64อันบี คุกกี้เสียงทายกันรู้จักป่ะ
โอเคตากูแล้วนะ
ตามมึงนะเพื่อน คืออะไรเพื่อน
ธนูไอ้เหี้ย
กูวางเองแหละ
ของก็ตกไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่ได้เก็บ เดี๋ยวรอบีก่อนนะครับ โอเคมาแล้วต่อไปตามผมนะครับ เฮ้ย
แอปเปิลทองไอชาติ
คุณเอ้ยโห น้อยชิบหาย อ้าวเฮียไม่เอามา เฮ้ยบีเอามาวาง
วาง
เอามาให้กูเลย
วางไอ้เหี้ย
บีตามมึงแล้วเพื่อน
โอเค
นั่นมันอันเดิม
อ๋อ
มึงจะเอาอันเดิมอีกเหรอ ตามมึงแล้ว
เอาต้องอันนี้ดีกว่า
เฮ้ย diamond
ไอ้สัตว์ diamond อันเดียวมาพ่อมึงเหรอ
แล้วกูล่ะเพื่อน diamond 9อันไอ้สัส
แล้วกูอันเดียวนี่นะไอ้สัตว์
ว้าวโชคดีจังเลยครับ
ไม่
ตามมึงนะเพื่อน
ไอ้กล้วยอะไรวะ อะไร
พอชีวิตนี้เจอแต่สิ่งดีๆเพื่อน
กูจะเป็นหลวงพ่อเข็มแล้วไอ้เหี้ยไม่อย่างเดียวเลยสัตว์
จัดการมันจัดการมันนั่นแหละเออ
ตีหัวพ่อกูส่งหัวใจดวงเดียวไอ้ควายเฮ้ย
อ๋อเออว่ะ เอาตามมึงนะเพื่อน
หมดแล้วโอเคตาย ดังไม่ใช่เหรอ
เออตามกูนี่ว่ะ อะนาฬิกาเข็มทิศ
ไม่ดูนาฬิกาก่อนตาย
<laughs> ตามมึงเพื่อน ดูบอกนะครั้งนี้จะสู้อะไรไปดูเอานะครับ
โอเค
กดอีกครั้งกดอีกครั้งหนึ่ง
ธนูไม้พ่อมึงนะ
กดอีกครั้งดิ
เกือบไม่เชื่อกูรู้แล้วคืออะไรสัตว์ธนูเหี้ยกับตาย หมดแล้วเหี้ยเอามาแล้ว
ฮะ อ๋อแล้วเหรอตากูว่า
ตามมึงอะ
4 อันเป็นไงเพื่อน
แล้วกูมีอะไรมั่งเนี่ยเหี้ย
<laughs> ชีวิตน่าสงสาร
ธนูแค่สัตว์
ขวาน
เอาขวานโอเคมีอาวุธแล้ว
ตามมึงอะกดอีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีหมดแล้ว
ตากูอะ
เลย ไม่นะจบเลย
ตากูอะครั้งหนึ่งโอเคไม่มีแล้วตามึงละ
อะไรวะ
ตามึงโคตรดีอ๋อเทหมวกมาแล้วก็กดอีกครั้งนึงกดอีกครั้งหนึ่ง
ผมก็ลืมใส่เกงเงี้ย
เอาหมดแล้วเหรอ
เฮ้ยยังมีอีกเต็มเลย
เฮ้ยโอ้โห หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วโอ้
โอ้โหยังโกงอ่ะ
เป็น
ไอ้ขี้โกง
ไอสัตว์บอกหัวใจดวงเดียวไอ้เหี้ยนี่
เรื่องกูเค็มลุยไปตาที่สองเริ่มได้ มาแล้ว
ไอ้สัตว์
โทษทีเพื่อน
ถึงไหนว่าน่าจะอันนี้เอาตังค์แล้วอ่ะมึงตุ่มนั้นยัง อันนี้ยังเลยอันนี้หลังอ่ะ หลังยังไม่ตุ่มเลย
โอ้เฮียอะไรโคตรกระโปงเลยเกาะทอง เอาใช่เอาเนี่ยแหละ เนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็คุณเกาะตู้ตากู
ไอ้ตากูไอ้สัตว์
กลัวไปแล้วโอเคกลัวไปแล้วกูได้ดาบเพชรได้ดาบเพชร ดูดิดูดิดูได้มีอีกปะ
อาหาร มีเต็มเลยโอเคเอามาละ
โอ้เยอะอยู่นี่ว่า
9 อัน
ฮะ
มี9 อันเฮ้ย 10 อัน
เฮ้ย จำได้เขาให้เยอะเนี่ยเอามาตามมึงละ โอ้ยเดวิล
เพื่ออะไร เฮียนับเปล่าไอ้สัตว์
ไม้ เอาหนึ่งไม้บีอัน บีนี่บีดูนี่
ดูสิกูได้อะไรไอ้สัตว์
มึงลองกดอีกครั้งดูดิ
เพื่ออะไร โชคดีแม่งไม่ได้ดอกอาวาก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่โชคดีว่ะบีนี่บีได้ปลาหมึกเว้ย
เฮ้ยมีน้ำอยู่นี่หว่า
ได้ปลาหมึก
ตาโอเคต่อไปตามึง
ตามตากู
คนดิ ธนู ไอ้กูแต่กูมีลูกธนูเหี้ย
ดู เอาได้กระดูกกับเฮ้ยโอ้โหได้กับเบียร์มาเอาก่อนเลยกว่า
ทำไมเรากดทองให้
เฮ้ยกดของกระโปรงอะไม่เอา
กูรวยไงนี่ดาบทองด้วยเป็นไงล่ะสัตว์
เอาก้อนเล็กดีกว่าเพื่อน เอาก้อนเล็กอะ กูให้มึง เมื่อกี้สุ่มได้อะ
ได้ดาบทอง
ตีตากูแล้วเพื่อน เอาเฮียเขายิงวะอ๋อลูกธนู รองเท้าเพชร
เอกกูสุ่มไหมนะ เอ้าไม่มีใช่ไหม
เอ้ยสู้ไปแล้วไง
อ๋อเอาสุ่มแล้ว
เอาสุดท้ายแล้วเอาสุดท้ายเพื่อน
เออเอาสุดท้าย
คลิปนี้จบสั้นๆแล้วกันไม่ต้องเอาเยอะๆ
โอ้ย
เฮ้ย
ดีเจเลือด
ไอเด็กเฮียได้ดูดีสองคูณสองวะ
แล้วก็ summon
วางเลยเพื่อน
ตัวเฮียอะไรไม่รู้
วางเลยวางดูวางดูอยากรู้อะ วางดู <laughs> ไปเลย
โอ้เบบี้ไฟ
อย่าเข้าไป
โอ้โหไม่บอกกูสักคำเลยเฮีย ไม่บอกกูสักคำมีตัวเฮียอะไรบ้าง
เฮ้ยดีก็ธนูมา
กินกินกินจะแตก ไม่บอกกูเลยเฮีย
เฮ้ยหลุมเคกูมาแล้ว
มึงไม่ใช่ลูกกูดิเฮีย
เฮ้ยแล้ว โอเคตาใคร
ดีเจเลือดอ๋อเลือดเต็ม
ตากูแพ้
ใช่ เฮ้ยกูมี summon สิ
บีนี่เพื่อนกูได้แตงโม64อันพี่เต้กับบล็อกเพชร64อัน
ไอ้คิดหน้าเหี้ยไอ้สัตว์ ดูตัวกูมีอะไรบ้างไอ้เหี้ยชุดหนังไอ้เหี้ยกูบอก
ไอ้กูให้แตงโมเพื่อน
ไม่มึงแดกไป
แต่กูไม่มีที่ขุดเพชรอะเสียดายว่ะเพื่อน
ไม่ต้องใช้
เฮ้ยมีไม้อยู่นี่ว่ะแป๊บนึง อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนะแนะนำอย่าเพิ่งไปดีกว่า
ไม้กูก็ได้ ไอ้ไม้กูจะครึ่งชุดก็ได้
อาบี เอาไปเป็นทองชาร์จไป5อัน เอ้ย4อันดีกว่า
โอ้เย็ดเบบี้ เฮ้ยกูสามารถ summon monster ได้ตลอดกาลเลยเฮีย
เอาดีๆ
ใช่กู summon
เก็บไปที่เดิมเลยสัตว์จะมาทำไมมึงก็ฆ่ามันอยู่ดีแหละ
กูสามารถ summon ได้เรื่อยๆเว้ย เอาไก่หล่นโทษที
เอา
นั่นแหละยังแดก
ไอ้เชี่ยหน้าหีไอ้สัตว์
ได้อยู่ กูมียากินเลือดด้วยโหดมาก ตายกินเลือด1 นาที จะหมดแล้ว
ครับกล่องดีกว่าไอ้พวกไรประโยชน์เลย ไอ้พวกขี้ได้ไรประโยชน์แป๊บนึงครับทุกคน เกะกะเฮีย
เอ๊ะตีหาพ่อเหรอ
ไอ้พวกที่ไรประโยชน์ไปทิ้งไปเกะกะ
ที่ดาบทองมาหาพ่อของ
ไปเกะกะ
เชี่ยกูมีเพชรอันเดียวที่โคตรจังไร
เอาดาบเหล็กไปไม่เอาเฮียหมาไปเฮียน่ะ
ดาบเหล็กไหมกูก็ได้ครับ
แตงโมไป5 อันกูให้
ดาบเหล็กมา
คุกกี้ไม่ต้องคุกกี้กูว่างแมวทองอีกแล้วรวย
ไอ้คุกกี้ทำไงกัน
จะหมดแล้ว
เอามีฮนูอยู่ไหม กูมีฮนูอยู่ที่ เอาสดเก็บ
ขออนุญาตปรับนะครับ
กูต้องการเพชรงานอันเดียวไว้ดาครับดาบหน่อย
ได้เลยเพื่อน เอาไปในกล่องเพื่อน ขอปรับเช้าก่อนนะครับ
มาตั้งหมัดกูไม่เฮีย
จบแล้วอ่ะโอ้โห
มาเดี๋ยวต่อยนอกเกมเนี่ยมาดิ
ถ้าต้องคลิปตัดอะไรต้องขอโทษนะครับ
มาเดี๋ยวมาต่อยแต่เดี๋
มันบั๊กจริงๆนะครับขอโทษมันบั๊กจริงๆนะครับ
ยวพวกกูจะต่อยกันนอกเกมตอนนี้
<laughs> มันยาอ่อนไอ้เหี้ยแต่เป็นไงไอ้เหี้ยบีตายนะไอ้โดนซอมบี้ฆ่าจบ